สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาทำบุญตะวันฉาย Family พามาทำบุญกันที่ วัดธัญญผลนะคะ อยู่ย่านปทุมธานีนะ นี่จะเป็นบริเวณโดยรอบๆวัดนะคะ จะมีจุดไหว้พระแล้วก็จุดทำบุญนะคะ เราก็มาทำบุญสังฆทานกันนะคะ ที่วัดแล้วเราก็มาไหว้พระกัน ด้านในนะคะ จะมีจุดหลวงพ่อยิ้ม จุดไหว้พระนะคะ อ่า เป็นหลวงพ่อยิ้มนะคะ ด้านในเดี๋ยวจะพาชมนะคะ มีตู้บริจาคนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่เราได้ทำบุญกันเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อยิ้ม อายุเก่าแก่ด้วยเนาะ นี่นะคะ จะเป็นบริเวณที่เรามาไหว้พระกันเมื่อสักครู่นะคะ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปของหลวงพ่อยิ้มนะคะ เป็นหลวงพ่อที่ค่อนข้างโด่งดังพอสมควรนะคะ อ่า แล้วก็มีจุดทำบุญนะคะ อยู่หลายจุด ให้ไหว้พระกันเนาะ เสี่ยงเซียมซีก็มีปกตินะคะ ก็จะมีต้นโพเงินโพทองให้ทำบุญ แล้วก็ อ่า มีเทวรูปนะคะ พระสังกัจจายน์ พระโพธิสัตว์ หมอชีวโกมารพัฒน์นะคะ พระพิฆเนศปางแห่งความสำเร็จ พระพิฆเนศ พระราหูนะคะ มีให้ อ่า ทำบุญกันเนาะนะคะ อันนี้ทำบุญเสร็จแล้วเราก็พามาชมนะคะด้านในตรงนี้นะคะสำหรับผ้านุ่งนะคะสำหรับคนที่สวมชุดไม่สุภาพนะคะ แล้วก็เข้ามากัน จุดด้านใน อันนี้พระพุทธรัตนะนะคะ เมื่อสักครู่เราก็เข้ามาไหว้กันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีพระเจดีย์ เจดีย์สำหรับปี มีทุกปีเลย พวกฉลูขานเถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแว แล้วก็วอก ให้ทำบุญกันเนาะ พระธาตุนะคะ จากนี้ไปนะคะ จะพาไปดูจุดพระพุทธรูปเก่าแก่ ร้อยปีนะคะ ตรงจุดนี้ที่เดินออกมาเป็นระฆังนะคะ สามารถเคาะได้ตลอดทางนะคะ นี่เมื่อสักครู่เรามาโยนเหรียญกันแล้วเรียบร้อยไม่ลงนะคะ <laughs> โยนยังไงก็ไม่ลง อันนี้นะคะ ค่ะนี่เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ หลวงพ่อใหญ่นะคะ มีอายุเก่าแก่มากเป็นร้อยปีนะคะ โบสถ์นี้สร้างขึ้น เมื่อปี สองสี่สามศูนย์ นะคะ ซึ่งเก่าแก่มากเลย ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระก่อนนะคะ มีจุดถวายสังฆทานนะคะ ด้านในทางด้านนี้ ซึ่งตอนเราเข้ามาเราก็ทำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยรอบๆนะคะ ก็จะร่มรื่นสบายๆ วันนี้เรามาก็ อากาศค่อนข้างดีเนาะ มีจุดให้เด็กๆเล่นด้วย เครื่องเล่นนะคะ แล้วก็จุดให้อาหารปลานะคะ เมื่อสักครู่เราก็ให้กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูปลานิดนึงเนาะ ปลาเยอะมากที่นี่นะคะ อืม ปลาเยอะจริงๆ ปลาปลาเยอะจริงๆ มีหลายจุดนะคะ จุดให้อาหารปลา ค่ะ ค่ะ วันนี้ตะวันแฟมิลี่ ตะวันฉาย Family นะคะ พาชมวัดกันแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนหน้าเราจะไปชมวัดไหนกัน โปรดติดตามด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ